สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นชุดเครื่องเสียงติดรถยนต์ 5 ชิ้น ทั้ง 5 ชิ้นลูกค้าจะได้ Power Amp 4 Channel Class D 1,500 วัตต์รุ่น Mini 88.4 จำนวน 1 เครื่อง จะมี volume ปรับเสียงได้ มีฟิวส์กันขาดให้ลูกค้าในตัวสามารถต่อเข้ากับ PM FM DVD Phone ได้นะคะ ส่วนลำโพงเสียงกลาง 6.5 นิ้ว จะเป็นรุ่น 6525B จำนวน 2 ดอก จำนวนวัตต์ของเขาอยู่ที่ 250 วัตต์ สามารถเอาไปทำเป็นลำโพง sub bass ได้ด้วยนะคะ ส่วน tweeter แหลมจาน 4 นิ้วจะเป็นรุ่น 412S จำนวน 2 ดอก จำนวนวัตต์ 150-500 วัตต์ ทำจากอลูมิเนียมอย่างดีเลยค่ะ ทางร้านยังแถมฟรีตัว C กันขาดไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ ให้พลังเสียงที่แหลมใสไม่บาดหูเลยค่ะ วิธีการเชื่อมต่อง่ายๆเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะลูกค้าสามารถนำสาย RCA 2 ออก 2 ไปเชื่อมต่อกับตัว Power Amp อีกหนึ่งเครื่องได้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับ volume เสียงเองได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปเชื่อมต่อสวิตชิ่งบ้านหรือแบตเตอรี่รถยนต์ได้เลยจะมีขั้วบวกขั้วลบบอกอย่างชัดเจน ส่วนด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถนำไปเชื่อมต่อกับดอกลำโพงแบบนี้ได้เลยค่ะ จะมีให้ลูกค้าทั้งหมด 4 ช่อง เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบเสียงให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เสียงเบสอาจจุกๆเลยนะคะไพเราะมากๆ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ